สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับสู่ AI Signal นะครับ สวัสดีครับคุณไหม
สวัสดีครับคุณตั้ง
วันนี้เราพบกันใน episode ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ขอ compare
ครับผม
SET กับ BTC หน่อยนะครับ วันนี้ BTC ร้อนแรงดีจังเลยนะครับ
อ่าใช่ครับผม
เป็นส่วนกลับของกันและกันนะครับ
ตอนนี้
เดี๋ยวลองดูว่ามันเป็นยังไง
เดี๋ยวที่กัน ครับผมอ่า
อ่าวันนี้เราอ่านกันตอนเย็นวันศุกร์นะครับ ศุกร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ ก็เดี๋ยวตัว
อืม
ตัว transaction มันจะไม่เหมือนเดิมนิดนึง อ่ะ แต่ไม่เป็นไร งั้นเราอัปเดตหุ้นไทยก่อนนะครับ คุณหมายเชิญเลยครับ
ครับผมมาครับหุ้นไทยนะครับมังกี้ก็เหมือนเดิมครับผมแดงหมดเลยครับแดงอันนี้คือตลาดปิดอยู่นะครับผม
ใกล้ใกล้เปิดกันคุณไหม
ก็ไม่มีการเคลื่อนไหวไม่ไกลเลยครับผม <laughs> ไม่ไกลเลยครับผมอืมทั้งสองพอร์ตเลยนะครับผมทั้ง
ไม่ใกล้นะ
SET ร้อยและ SET สองร้อยเลยนะครับผมประมาณอย่างนี้แดงหมดเลยก็ไม่มีการเคลื่อนไหวไม่มีการซื้อขายนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพาดู transaction ออกมาเลยแล้วกันครับสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เมื่อตลาดปิดอยู่เราก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในพอร์ตเลยนะครับพอร์ตเจ็ดนะครับพอร์ตเจ็ดนะฮะก็ยังไม่มีหุ้นไม่ซื้อขายเข้าไปนะครับพอร์ตสามก็เป็นเหมือนกันครับอืมนี่มาเมษาแล้วนะจะจะจะเข้าเมษานะคุณตั้งนะ
ไม่
มังกี้ยังไม่เข้าเลยนะ
ไม่เข้าหุ้นเลยครับ แต่แต่รอบนี้ไม่เข้าก็ดีแล้วนะ
<laughs> ไม่เข้าก็ดีเลยใช่ไหมครับก็โอเค transaction สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ไม่มีเหมือนกันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ทั้งสองพอร์ตเลยพอร์ตเจ็ดและพอร์ตสามไม่เห็นการเคลื่อนไหวในการเข้าซื้อขายอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ไม่มีอะไรก็รอตลาดครับผมดีแล้วครับที่ไม่เข้าตอนนี้ผมก็คิดว่านะก็โอเคมังกี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมไม่เคลื่อนไหวอืมมาดู เค ที ดูครับผม
โอเค เค ที มีความเคลื่อนไหวนะครับ
ครับผม
อ่า มา เค ที ตลาดยังปิดอยู่นะครับ ตลาดยังปิดอยู่ก็คือในหุ้น
ครับผม
เค ที SET ร้อยเนี่ย มีโอลิอยู่ตัวหนึ่งที่ run trend อยู่ ส่วน บี บี แอล กับสวัสด์ ศุกร์นี้เราออกนะครับ
ออก
ม
อืม
ี ตัวหนึ่งก็มีกำไรเล็กน้อยนะครับ ส่วน SET สองร้อย ที แคป ยังอยู่นะครับ แพน บี อยู่ อมตะอยู่ไม่ได้ออกครับ โอเค ก็จะมีหุ้นมีออกอยู่ สองตัวนะครับ ผมพามาดูตัว
อ่า
อ่า มาดูพอร์ตก่อนเลย พอร์ต เค ที SET ร้อย ก็จะออกไปสองตัวนะครับ ก็คือสวัสด์กับ บี บี แอล นะครับ ก็จะเหลือตัว
อ่า
โอลิอยู่ตัวเดียวครับ
ครับ
ส่วน SET สองร้อย มีสามตัวนะครับ ไม่ได้ทำอะไร
อืม
อ่า transaction สำหรับพอร์ตเจ็ด SET ร้อยนะครับ มันดูได้ถึงวันนี้เลยหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่ได้นะ อืม ไม่เป็นไร
อืม
ก็ดูตามดูตามเซตอ่าสตรีมมิ่งเมื่อกี้แล้วกันนะครับ ว่ามีขายไปตามที่คุยนะครับ
ครับ
อืม ของ เค ที ก็มีเท่านี้ครับ มาเราพาอัปเดตตลาดภาพรวมของตลาดโลกนะครับ
อืม ครับผม
อ่า มาดูนี่กันนะครับ อันนี้คือหุ้นไทยนะครับ SET นะครับ คือจะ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 ชวนดูอย่างนี้ครับว่า อันนี้เป็นภาพ weekly นะครับ คือตัวเนี้ย
อืม
เวลาเขาทำหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่แตะ แตะแล้วก็ยังอยู่ก็คือดีดกลับไปนะครับ แต่อย่างคราวที่แล้วเนี่ยนะครับ ช่วงปี สิบเจ็ด ถึงปี ยี่สิบ เนี่ยที่เขาทำก็จะเรียกว่าเป็น Cup and Handle หรือว่าเป็น Head and Shoulder อะไรก็ว่าไปอ่ะ พอหลุดปุ๊บเนี่ยนะครับ หลุดเส้นนี้ปุ๊บเนี่ย เหตุการณ์ก็จะค่อนข้างรุนแรงนะครับ
ครับใช่
ถ้ามองจากภาพ SET ห้าสิบ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือตอนเนี้ยเราที่ผ่านมาสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย เรามาแตะเส้นล่างกันเลยนะเนี่ยนะนะครับ
อืม
อืมแล้วก็ฟื้นฟื้นกลับมาได้นะครับ
ครับผมใช่
อืม คราวนี้ก็คือหลุดออกมาก็ยาวนะครับ
หลุดแล้วก็น่ากลัวนะอืมอ่า
ทีนี้ภาพตัวนี้มันจะเป็นส่วนกลับกันกับ บี ที ซี วันนี้เลยนะครับ บี ทีซี
ใช่
เนี่ย
อืม
เขาเป็นขาขึ้นนะครับ เออ นี่เห็นไหมครับว่าตัว Head and Shoulder ตัวนี้ครบสมบูรณ์แล้วนะครับเนี่ย สมบูรณ์เลยนะครับ อืม
ไปต่อเลยนะครับอ่า
คุณหมายวิชัยว่าไงครับเนี่ย อ่า
<laughs>
สมบูรณ์แล้วนะ
ก็ เออสมบูรณ์แล้วก็เนี่ยครับผม
สมบูรณ์สวยงามเลยนะครับ ของก็ถ้าปิดปิดได้ก็ปิดบนเส้นนี้ได้ก็โอเคเลยนะครับ มีวันก่อนนะมันไม่ปิดอ่ะ
ใช่ครับผม ว่า
มันแหย่ขึ้นมาแล้วก็ปิดข้างล่างเนาะ
อืม อืมอันนี้สวยสวย
สวยนะ นี่นี่ถือว่าครบท่าเลยนะครับเนี่ย เป็น
ใช่ครับ
เป็นเรียกว่า reversal ได้แล้วเลยอ่ะ มันมันครบท่าออกมาแล้วอ่ะ
อืม
อืม
ครับเอาลองดูน้ำมันเนี่ยเห็นขึ้นดีจังเลยคุณบ้าน
อ่ะเดี๋ยวนะ น้ำมันเหรอ
อืม
วันนั้นร่วงแรงเลยเนี่ยอืม
อ่ะเอ้ยเราร่วงแรงเออทองแล้วทองแล้วอ่ะทองขึ้นดีจังน้ำมัน
อ่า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  อ่า อ่าใช่น้ำมันลงแต่ว่าทองกับ silver ขึ้น
น้ำมันลงอย่างหนักเลย
นี่ทองจะถึงข้างบนแล้วนะครับ
นี่ โอ้โหอ่าเอาไงกันครับนี่ทองใกล้ถึงข้างบน
ใกล้ channel บนแล้วนะครับ อืม
อ่าฮะ
silver silver ยังห่างนิดนึงนะ แต่ก็ นี่มัน bullish นะครับเนี่ย ไอไอหน้าตาเนี่ย ใช่ไหมคุณหมาย
อ่าฮะ
bullish bullish flag นะครับ
อืม ทองนี่มีโอกาสทะลุนะคุณตั้ง
อืม นะสวยงามมากนะครับ เออภาพรวมของ crypto ตอนนี้
นี่สองวันที่ผ่านมา
เหรียญใหญ่นำจริงนะนะ บี ที ซี นำมานะ อืม
ใช่ครับ
ก็ทยอยเขียวแล้วนะครับ
เริ่มทยอยเขียวเนี่ยเราเราดูคืนนี้ไล่ตามไปนะคุณตั้งนะ
อืมอืมก็ก็ใครมีแผนแบบไหนก็ตามแผนไปเลยนะครับ อืม นี่ บี ที ซี เรียกว่าดูตาม pattern ของเขาเขาก็ใช่เขาเป็น Head and Shoulder ที่สมบูรณ์นะครับ ตัวโมเมนตัมแน่นอนว่า Daily ทุกตัวเขียวหมดนะครับ
ครับผม ใช่ มาหมดเลย
หุ้นไทยหุ้นไทย โอ้โห จริงๆก็ลงมาที่ support ที่ที่ดีนะครับเนี่ยแต่ว่ามันเอาจริงๆก็คือไม่คิดว่าจะลงมาหนักขนาดนี้ <laughs> คุณไปว่าไง เนาะ
<laughs>
เออ มันก็ลงมาที่ที่ที่มันต้องเด้งอะแหละแต่ว่าโหมันลงได้ยังไง
ใช่ ลงมาหนักอะ
ครับ
โอ้มันมันอันนี้มันก็ตามข่าวโลกด้วยเนาะผมว่านะนะ
อืมมันก็ข่าวใหญ่นะเรื่องแบงค์ล้มอะไรพวกนี้เนาะ
อืม
อืม
ใช่ครับ อืม ไม่ลงไม่ได้ใช่
วันนั้น SET ห้าสิบก็เรียกว่าไหลเลยอ่ะ เนี่ย
ใช่อ่า
ไม่ไม่ผมก็ไม่ค่อยเคยเจอนะ ลงแบบสองวันติดแบบว่า สองเปอร์เซ็นต์ กว่าสองวันติดเลยครับเอาจริงก็ไม่เคยเจอ
ครับผม
อืม
อืม อ่ะไอ เอส แอนด์ พี กับ
เออนี่
ดาวโจนส์หน่อย
เอส พี วาย นะครับ เอส แอนด์ พี ก็ สงสัยเขาจะวิ่งขึ้นกันอืมอ๋อนี่ตลาดเปิดแล้วเหรอเนี่ย
อืม
อืม อืมช่วงซัมเมอร์เขาเหรอ
ใช่
อ่า NASDAQ นะครับ
นะ
แข็งกว่านะ NASDAQ แข็งกว่าดาวโจนส์นี่อ่อนอ่อนกว่าอ่อนสุดเลยอืม
โอ้มันก็ลงมาจริงๆนะคุณตั้งครับ มาเส้นจริงๆนะ
อืมอืมแต่มีมี NASDAQ อะเขาไม่ไม่มาเส้นนี้นะครับ
อืม
หุ้นเทคโนโลยีช่วงนี้แรงนะครับมีโลหะกับหุ้นเทคโนโลยีค่อนข้างแรง
อืม
crypto แรง อืม
ใช่ใช่
อืม อ่าวันนี้พวกเราพาดู pattern จะบอกว่าเป็น Head and Shoulder ก็แล้วกันเนาะของ บี ที ซี นะครับ สมบูรณ์สมบูรณ์เลยนะครับ
ครับผม สองจบครบสวย
ครับ
ครับ
ส่วน SET อย่านะ
แต่อย่าไปอย่าอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขาครับ
นะอย่านะอย่านะ เออ เนาะเออ ก็ หวังว่าจะไม่ไม่ลงมาแล้วกันเนาะคุณหมายนะช่วยกันเชียร์นะครับ
อ่า ใช่ครับก็พยายามครับ
อืม
เอาใจช่วยครับเซตเรา
ก็เป็นช่วงที่มังกี้อยู่นอกตลาดได้ดีนะครับเนี่ยคุณหมายนะ
อืม ใช่ครับ
ปีนี้เปิดมาก็เซ็ตก็ไม่ดี
ไม่เข้าก็ไม่เสียนะคุณตั้ม
อืม
อืม
อ่ะก็รักษารักษาเนื้อรักษาตัวในช่วงตลาดลงเนี่ยคือถือว่าสมถือว่าสุดสุดยอดนะ <laughs> นะเออ
อืม
อ่าเพื่อนๆที่สนใจครับ
เอ้ยแต่แต่เคทีเข้าไปเข้าไปรอบนี้ก็ไม่เสียว่าคุณตั้งเนาะ ก็โอเคนะ
อืม โดยรวมก็เสียนิดหน่อยนะ
ยัง
เพราะมันมีออก
อืม
ออกออกไปทยอยออกไปเนาะ
อ่า
อืมอืมอืม
ดูดูแล้วก็โอเคนะ
ปีนี้
ถือว่าก็ถือว่าออกไวนะ
ปีนี้ถ้าสมมติดูปีนี้เลย สมมติ เค ที เค ที เซ็ตร้อยนะครับ ที่เราออกออกกันมาปีนี้เลยใช่ป่ะ
อ่า
ลบอยู่ แปดพัน ก็ถือว่าไม่ไม่มีไม่มีอะไรเลยอ่า
อ่า
เคที
อ่าฮะ
เซ็ตสองร้อย ตัวนี้ขาดทุนนะนี่ แปดหมื่น นะ
โอ้ลงอยู่เหมือนกันโอ
เออตัวนี้ขาดทุนเย้อะตัวนี้ขาดทุนเยอะ แปดเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่า แปดเปอร์เซ็นต์
อืม
ในขณะที่ แต่เขาก็ไม่แทบจะไม่มีตัวเหลือนะ แปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ตัว
อืม
ตัวเซตเนี่ยจากต้นปีเนี่ยเขาลงมาแค่ กี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวลองดูสิ ต้นปีใช่ปะ ลงมาประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่าโอเคถูถ่ายตลาดไปนะครับ แต่ว่าเซ็ตเคที
ครับผมอืม
เซ็ตร้อยทำได้ได้ได้ดีกว่าก็คือเสมอตัวครับอืม
อ่าฮะ อืม
อืม เพื่อนๆที่สนใจ
โอ้แต่ตั้งแต่ต้นปีมาตั้งแต่ต้นปีมามันเป็นลงมาอย่างเดียวเลยอะคุณตั้ง
โอ้ลงอย่างเดียวเลย <laughs> ใช่
ใช่ครับผม
ใช่ใช่
อืม
ก็ถือว่า systemtrade ก็พาเราปกป้องเงินทุนได้ระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเราเล่นเพลินๆเล่นเองก็อาจจะติดหุ้นอยู่ตอนนี้ก็ได้
ใช่ใช่ อืม
แหม
ดูดูอย่างนี้น่ากลัวนะคุณตั้งเนาะ <laughs> ลงมาขนาดนี้นะฮะ
อืมอืมอืมเอ้าเขาอาจจะ
ครับผม
อาจจะเด้งเป็นตัว V ขึ้นไปก็ได้นะแหมอืม
อ่า
อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะไม่ไม่สวยเลยนะ
ขอให้เป็นอย่างนั้น <laughs> อย่าหลุดนะ
<laughs> เออ
หลุดเนี่ยเป้ายาวเลยนะ
ยาวเลยนะครับตัวใครตัวมันเลยนะนี้อืม
อ่า อืม อืม
โอเค
ครับผม
พวกเรามีข่าวสารทางผ่านทาง ไลน์ตัวนี้ นะครับเอ่อเพื่อนที่สนใจแอดไลน์เป็นไลน์ไลน์ตัวนี้นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า
ครับ
สมัครบริการนะครับก็จะมี ข่าวสารจาก Monkey เค ที ให้ทุกวันนะครับ
ครับผม
โอเคงั้นพวกเราสัปดาห์นี้มีเท่านี้นะครับ
ได้ ครับผมครับสวัสดีครับ
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ